สวัสดีค่ะคุณวิกิตค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ในช่วงนี้ตลาดหุ้นไทยนะคะก็ยังยืนเหนือระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ จุดอยู่นะคะ
ครับ
ค่ะมองสถานการณ์ตลาดเป็นยังไงต่อคะ
ก็พรุ่งนี้ก็อยู่ในกรอบนะครับ แนวรับ หนึ่งห้าสามห้า นะครับ แล้วก็
ค่ะ
หนึ่งห้าสี่ศูนย์ ส่วนแนวต้านนะครับ ก็ไม่เกินจากตรงบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ไปก่อนละกันนะครับก็คืออยู่ในกรอบที่มีลักษณะของการ
ค่ะ
trading นะครับ อยู่ในกรอบที่เป็น range bound
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
ส่วน ส่วนในเรื่องของตัวภาพรวมตลาดเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าภาวะตลาดจะยังไม่ได้ลงแรงนะครับ แต่ก็ไม่ได้ขึ้นแรงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นที่เก็งกำไรสูงนะครับ ก็จะกลับมาเล่นเก็งกำไรกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างวันนี้ที่ขึ้นแรงเนี่ยยกตัวอย่างนะครับ ก็เช่นตัวของ Ever นะครับ หุ้นในตระกูลพวก N-Park อะไรพวกนี้นะครับ ก็มีการเก็งกำไรกันขึ้นมาในวันนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในส่วนของตัวหุ้นที่นะครับขึ้นมาแรงมีพื้นฐานนะโอเค อย่างตัวของ ไอ เน็ต ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็แนะนำว่าในเรื่องของการเก็งกำไรในหุ้นตัวเล็กนะครับ ยังคงเป็นกระแสอยู่ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้จะเป็นอีกวันหนึ่งที่การเก็งกำไรในหุ้นประเภทนี้น่าจะขึ้นได้ดีกว่าตลาด
ไอเน็ตล่ะคะ
อะไรนะครับ
ไอไอเน็ตล่ะคะ
อ๋อ คือทุกตัวฮะที่เป็นหุ้นตัวเล็กนะครับ วันนี้อีกตัวหนึ่งที่เอ่อไม่ใช่ทุกตัว
อ๋อ อืม
แต่ว่าจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าจับตามองเนี่ย ก็คือพวกวอลเลนต่างๆนะครับเริ่มกลับมาเทรดกันคึกคักอีกแล้วนะครับเวลาตลาดที่มีการเก็งกำไรสูงนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะ
แน่นอนว่าพวกวอลเลนต่างๆเนี่ยก็จะมีการกลับมาเก็งกำไรกันนะครับ ซึ่งวันนี้ที่ขึ้นแรงเนี่ยจะเป็นตัวของ ซี เอส พี Warrant นะครับ
ซีอ๋อเป็นตัวหุ้นที่คุณวิกิตแนะนำเมื่อเช้าด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับ แต่ว่าพอดีว่าคนมาเล่น Warrant กันซะเยอะนะครับ เพราะว่าอย่างที่เรียนว่าตลาดแบบนี้เนี่ยต้องหาหุ้นที่ค่อนข้างที่จะมีการเก็งกำไรสูงนะครับ ขึ้นได้แรงกว่าตัวแม่
ค่ะ อืม ตัวแม่เมื่อเช้าที่ให้ไว้ก็ยังแนวต้านบริเวณเดิมไม่เปล่าคะ
ก็ก็ยังยืนอยู่ครับ แต่ผมมองว่าอาจจะไปถึง สี่ บาทได้ในเร็วๆนี้นะครับ ถ้ามองจากในเชิงของตัว
อ๋อ
ทั้งพื้นฐานแล้วก็ตัวของทางเทคนิคด้วยนะครับก็แนะนำในเรื่องของการ
ค่ะ
trading แล้วกันนะครับ แต่ใครที่เล่นซิ่งหน่อยก็เล่นหุ้นลูกก็ได้ครับ ซี เอส พี Warrant ก็มีให้เล่น นะครับ
อ๋อค่ะ
ก็ย้ำว่ามันคือการเก็งกำไรในช่วงนี้จะมีค่อนข้างสูงนะครับ จะสังเกตเห็นตัวของหุ้น Warrant ต่างๆนี่ขึ้นมาในวันนี้
ค่ะ ซี เอส พี Warrant ตอนนี้สามบาทหกสิบสี่นะคะ
อ่าไม่ใช่ครับนั่นตัวแม่
เอ้ยขอโทษค่ะซี เอสพีตัวใหญ่ค่ะ
นะครับ ฮะ
สามบาทหกสิบสี่ตัว Warrant สี่สิบเก้าตังค์นะคะ
อืมใช่ warrant ขึ้นแรงกว่าตัวแม่อีก
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ครับ
อ๋อแต่คุณวิกิตแนะนำให้ซื้อตัวแม่เป็นเป็น
ก็แล้วแต่ความถนัดครับ ถ้าใครเอ่อเก็งกำไรเป็นนะครับ
ค่ะ
ตัวลูกก็ไม่ผิดครับ ในเรื่องของการเก็งกำไร เพราะว่าถ้าหุ้นแม่ดีหุ้นแม่ขึ้นเนี่ยลูกก็ขึ้นด้วย แต่ว่าเวลาเก็งพวก warrant พวกนี้ นะครับ เราก็ต้องดูวันหมดอายุของเขาสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ว่าแต่ละตัวนี้มีอายุเท่าไหร่หมดอายุยังไง
อืม
นะครับแล้วก็การที่จะ การเข้าสู่ช่วงของการหมดอายุเนี่ยราคามันจะมีการแกว่งตัวค่อนข้างแรงนะครับก็อาจจะเป็น
ค่ะ
หุ้นที่หรือว่า warrant ที่ต้องระวังสำหรับตัว ซี เอส พี warrant เนี่ยจะมีอายุถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับปีนี้
อืมวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับถามว่าตอนนี้ราคาก็ไม่ได้ ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ in the money อยู่เยอะหรอกนะครับก็
อืม
ราคาก็อยู่ที่ใช้สิทธิ์เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณสัก สามบาทเก้าสิบ exercise price นะครับราคาในตลาดตอนนี้รวมกับราคา warrant แล้วก็ ค่อนข้างที่จะมีพรีเมียมนะครับเมื่อเทียบกับในส่วนของตัวราคาหุ้นแม่ในตอนนี้อยู่
อืมค่ะราคาหุ้นแม่ทางด้านเทคนิคคือแนวต้านอยู่ที่บริเวณสี่บาท
ก็สามบาทเจ็ดสิบเป็นไฮเก่านะครับแล้วก็สี่บาทเป็นเป้าหมายครับในรอบนี้
อ๋อ ค่ะเมื่อเช้าเขี่ยไฮไปที่สามบาทเจ็ดสิบประมาณ แปดพัน หุ้นนะคะ
ครับคือวอลุ่มหุ้นแม่ต้องยอมรับว่าน้อยจริงๆนะครับเป็นหุ้นที่อาจจะไม่ค่อยได้มีสภาพคล่องมากนะนะครับแต่ก็
ค่ะ อืมรูดวันกว่า
ใช่ก็อาจจะเป็นเหมาะสำหรับในเรื่องของการ trading หุ้น warrant ก็ได้ครับในตัวของ warrant ก็ได้ครับ
อืมค่ะค่ะก็น่าสนใจนะคะสำหรับหุ้นที่แนะนำ trading เมื่อเช้านี้ก็คือ ซี เอส พี ซึ่งเป็นหุ้นในกลุ่มเหล็กนะคะ
ครับ
ค่ะส่วนหุ้นเมื่อวานนี้ที่คุณวิกิตพูดถึงนะคะบอกว่าให้จิ้มจิ้มตัวไหนก็ขึ้นมานะคะแล้วก็เมื่อวานนะคะสำหรับวันนี้จิ้มจิ้มได้ป่ะ
ครับ วันนี้อะฮะก็
ค่ะ
จริงๆเนี่ยเอ่อถ้าจะเล่นเก็งกำไรเนี่ยก็ไปหาหุ้นหุ้น trading ไปเลยนะครับซื้อปิดแล้วก็พรุ่งนี้มาเปิดมามีกำไรก็ขายเอา
อ๋อค่ะ
gap นะครับนั่นจะเหมาะสำหรับในเรื่องของนัก day trade อยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหุ้นที่มีเอ่อในเชิงในเชิงของตัว story สนับสนุนหรือว่ามี catalyst ที่หนุนอยู่เนี่ยนะครับผมก็แนะนำถือไปแล้วกันนะครับไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตลาดตอนนี้ก็จะมีภาพของการแกว่งตัวออกด้านข้างมากกว่านะครับ
ค่ะ
โดยปริมาณการซื้อขายที่ชะลอตัวลงเพราะส่วนใหญ่ก็คงจะเข้าสู่ในช่วงของ Holiday Mood นะครับตลาดก็จะมีการสวิงอยู่ในกรอบจำกัดแบบนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็หุ้นเก็งกำไรตัวเล็กก็จะขยับขึ้นมาแทนนะครับขณะที่ตัวของหุ้นตัวใหญ่ในวันนี้เองเนี่ยที่มีแรงซื้อเข้ามานะครับส่วนหนึ่งผมก็มองว่าอาจจะเกิดจากในเรื่องของความคาดหวังจากการออก
อืม
trigger fund นะครับรวมถึงจากตัวของนักลงทุนสถาบันที่อาจจะมีการ
ค่ะ
weight หุ้นตัวเดิมนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของกลุ่มน้ำมันที่วันนี้มีการขยับขึ้น นะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของตัวแรงซื้อจากกองทุนในประเทศนะครับก็แนะนำสำหรับในเรื่องของการเก็งกำไรไปแล้วกันในตัวของกลุ่มพวกน้ำมันนะครับเพราะว่าแนวโน้มระยะยาวเนี่ยหรือว่าระยะสามเดือนขึ้นไปเนี่ยนะครับผมคิดว่ายังไม่น่าจะมีแนวโน้มที่ฟื้นตัวได้อย่างยั่งยืนนะครับแต่ว่าระยะสั้นเองเนี่ยแน่นอนนะครับความคาดหวังจากกองทุนประเภทนี้น่าจะต้องมีเอ่อมีมีแล้วก็ทำให้ในเรื่องของตัวหุ้นในกลุ่มที่เป็นหุ้นสถาบันต่างๆนี้มีการขยับขึ้นในช่วงนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับก็อาจจะจับตามองหุ้นตัวอื่นในกลุ่มที่เป็นสถาบันก็ได้ครับนอกเหนือจากกลุ่มพลังงานนะครับก็อาจจะมีในส่วนของพวกตัวกลุ่มขนส่งนะครับการท่าอากาศยานนะครับอะไรพวกนี้เป็นต้น
อืม กลุ่มขนส่งที่ยังมองไว้น่าจะเป็นพวกไหนคะ
ก็ถ้าเป็นตัวของหุ้นในกลุ่มกองทุนเองจริงๆก็คงจะเป็นตัวประเภทเอ่อ utility นะครับอย่าง บี อี ซี แอล นะครับหรือจะเป็นในส่วนของตัว
ค่ะ
เอ โอ ที นะครับในส่วนของตัวการท่าแต่ก็ต้องเรียนตามตรงนะครับว่าตลาดที่เล่นกันแบบนี้นะครับหุ้นตัวกลางที่มีไซส์ใหญ่หน่อยก็อาจจะได้ส่วนต่างของตัวอัตราอัตราผลตอบแทนได้ไม่เยอะเท่ากับตัวเล็กๆนะครับในเพราะตลาดที่มีการ trading range แบบนี้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ก็เป็นหุ้นที่โอเคครับปลอดภัยเพราะว่าตลาดจริงๆก็น่าจะยังคงไปต่อได้นะครับผมยังไม่ได้มองว่าตลาดจะมีการปรับลงแรงในช่วงเร็วๆนี้
อืม ฉะนั้นการลงทุนในช่วงเวลานี้ การเก็บสะสมหุ้นก็ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ถูกต้องใช่ไหมคะ
การเก็บสะสมหุ้นเนี่ยก็คงต้องเลือกเป็นตัวไปครับอย่างตัว บี ที เอส เนี่ยผมมองไม่เห็น downside เลยนะครับเพราะว่าในส่วนของตัวทางเทคนิคเองเนี่ยก็ราคาอยู่ตรงที่แนวรับพอดีนะครับแล้วจะมีแต่ upside จากในเรื่องของการประชุมผู้ถือหุ้นที่จะเกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนนี้
ค่ะ
นะครับแน่นอนว่ามีการประชุมวิสามัญแบบนี้น่าจะต้องมีข่าวที่เป็นด้านบวกนะครับแล้วก็มองในเรื่องของการจ่ายปันผลพิเศษอะไรพวกนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมแหละนะครับผมคาดหวังว่าน่าจะมีโอกาสได้เห็นนะครับก็อาจจะเป็นหุ้นที่น่าสนใจถ้าเราจะมองในเรื่องของการลงทุนนะครับต้องเลือกหุ้นนิดนึงนะครับอย่างที่ผมพูดไปสำหรับตัว
ค่ะ
บี ที เอส เนี่ยก็มั่นใจได้นะครับ
อืม ค่ะ ถ้าท่านอยากลงทุนระยะยาวต้องรอจังหวะอีกนิดหนึ่งค่ะ ใช่ไหมคะ
ลงทุนระยะยาวลงใช่
รอความชัดเจนของตลาด ก่อนที่จะเลือกหุ้น
ถูกครับเพราะว่าตอนนี้ตลาดมัน
สะสม
sideway นะครับยังไม่มีเทรนด์หรือยังไม่มี
อืม
direction ที่ชัดเจนก็ต้องรอดูกันครับว่าตลาดจะเลือกข้างแบบไหนนะครับเลือกเป็นด้านขึ้นต่อหรือว่ามีโอกาสในเรื่องของการหลุดหนึ่งห้าสามห้าแล้วก็ลงมาข้างล่างที่
อืม ค่ะ ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย
ค่ะ
นะครับตอนนี้ตลาดค่อนข้างที่จะต้องรอดูครับว่ามันจะ take side ไปด้านไหน
อืม ค่ะ เพราะในช่วงสัมมนาเมื่อวันที่ผ่านมานะคะ ที่เราพูดถึงอย่างเช่นหุ้น เอ็ม คอท เป็นต้นนะคะ ที่มองเป็น trading หรือว่ามองเป็นลงทุนระยะยาวคะ
อือฮึ ก็จริงๆเนี่ยในเชิงของตัวเทคนิคปิดแบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่พื้นฐานทุกอย่างดีไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับแต่ก็ต้องยอมรับในเรื่องของตัวกระแสตลาดมันจุดไม่ติดนะครับทำให้ราคาเนี่ยมีการถูกทิ้งลงมา
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ ค่ะ
ก็แนะนำนะครับในเรื่องของการทำ stop loss เอาไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าผิดจากที่คิดนะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยในรอบนี้นะครับถ้าใครที่เพิ่งเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
นะครับผมไม่ได้กังวลนะครับว่าราคามันจะมีการถูกทิ้งลงมาแรงแล้วหลุดสี่สิบห้าบาทในเร็วๆนี้นะครับ stop loss คือสี่สิบห้าบาทนะครับถ้าเพิ่งรับเข้าไปอยู่แถวประมาณสักห้าสิบบาทห้าสิบกลางๆเนี่ยนะครับผมยังแนะนำให้ถือรอลุ้นไปแล้วกันครับไม่แนะนำในการขายตอนที่หุ้นแดงนะครับถ้าจะเป็นการ
ค่ะ
stop loss ออกไปหรือว่าจะเป็นการเอ่อ switching เปลี่ยนตัวเล่นเนี่ยนะครับก็รอจังหวะของการ rebound แล้วกันแล้วค่อยมาขายเปลี่ยนตัวนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ก็ลองดูนะคะ บางตัวก็ trading จริงขึ้นแล้วก็ต้องเตรียมตัวขายใช่ไหมคะ
ครับเพราะตลาดตอนนี้ต้องยอมรับว่ามัน
อืม
sideway แล้วก็เล่นค่อนข้างยากนะครับ
sideway ค่ะ ค่ะ ก็ลองดูนะคะ คุณผู้ฟังสำหรับในเรื่องราวของการลงทุนในช่วงจังหวะเวลานี้ การลงทุนยาวหลายท่านบอกขอซื้อหุ้นที่ลงทุนยาว อย่าพึ่งนะคะ อย่าพึ่งลงทุนในช่วงนี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ